ใหญ่
ผมเอง
เออรู้แล้วใหญ่เอง มานอนเถอะกับใหญ่
ผมจะนอนได้ยังไงล่ะพี่ผมเป็นผี
โอ้ ใหญ่เป็นผี พี่ก็บอกโห แล้วยายจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ คือผม ไปคุยกับเจ้าที่มา
คุยกับเจ้าตี้ ยายไปคุยกับเจ้าตี้กัน <laughs> คุยเรื่องไง เออคุยกับครับผม
พี่หลีเจงครับ ผมฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ
ฝากบอกทุกคนครับ
ฝากบอกทุกคนว่าขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ช่วงชีวิตที่ผมอยู่บนโลกนี้
ครับ
ผมมีความสุขมากเลย
โอ้เป็นความสุขเจ็ดนักเลยเนาะแล้วยังอย่างใหญ่บอกไปบอกคนเดียวล่ะครับ
ไม่ทันแล้วล่ะครับ
บัตัน
ก็ยมทูตมารอผมแล้วล่ะครับ
ยมมาทูต
ใช่ครับ
ยมมาทูตมารอใหญ่ แล้วยมมาทูตอยู่ตรงไหนใหญ่
อ๋อ ก็อยู่ข้างๆพี่ไงครับ
อยู่ข้างๆพี่ ยมมาทูตอยู่ข้างๆพี่เลยกะ มาทูตกะ
พี่เห็นด้วยเหรอครับ
เห็นกะยังจะไปเห็นมีเขาหัวฟูหน้าแดงปันลึงขนาดนี้
พี่หลีเจงครับ
ครับ
นี่แสดงว่าพี่ใกล้ตายแล้วนะครับ
พี่ใกล้ตายแล้วกะเอออันพี่ไปเห็นละไปเห็นสักน้อยเลยไปเห็นพี่ไปเห็นยมมาทูตเลย พี่พี่พี่ไปเห็น
ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ผมไปแล้วนะครับ
ไปเถอะ โชคดีครับ ใหญ่ไปแล้วยมทูตบอกไปกะครับ
ก็ยิ้มไว้นะอย่าได้นำพารวมคนสายฮาอยู่ในอาม่าอะพาร์ตเมนต์